นางร้ายลูกหนึ่งอวดชีวิตชวนอิจฉา หลังหอบลูกไปอยู่ต่างประเทศ ตั้งแต่มีสามีเป็นชาวต่างชาติ คุณแม่สุดแซ่บไอซ์ อภิษฎาก็บินเข้าเข้าออกออกประเทศไทยเป็นว่าเล่น โดยทุก1 เดือนจะบินกลับเมืองไทย1 ครั้งเพื่อมาถ่ายรายการ เรียกได้ว่าทำงานเอาสังคมแบบตัวมัมตัวแม่สุดๆ ปัจจุบันไอซ์ อภิษฎาพาน้องเลอาสาวน้อยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอิตาลีเป็นหลัก แต่ช่วงนี้แม่บินไปที่ฝรั่งเศสเพื่อร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค 2023 ชั่วโมงโชว์หลุยส์วิตตอง ล่าสุดแม่ไอซ์ได้อัปเดตภาพสวยๆเช็คอินที่แวร์ซายพาเลสปารีสพร้อมแคปชั่นว่าวันก่อนที่แวร์ซายเรียกได้ว่าชีวิตดีๆน่าอิจฉาเวอร์จนหลายคนอยากจะเกิดเป็นไอซ์ อภิษฎา